ตัวนะไอสัตว์ถือดาบด้วยตัวนั้นใช่ไหมตัวที่ถือดาบใช่ไหม
ใช่พี่ตัวที่ถือดาบตัวใหญ่
แล้ว เลเวลสามเดี๋ยวกูจะรอดไหมเนี่ย
เอออะไรพี่ท่านะไอ้ท่าวงวงเนี่ยโดนทีเดียวก็ตายพี่
โอ้โหเข้ามาวงในก็ดีเนี่ย ตั้มก็ให้ รอดได้ไงวะเนี่ย จัดไม่ดีแล้ว เปลี่ยนอาวุธครับผม มาไอ้เหี้ย ปลอดภัยไว้ก่อน ที่ไหนวะ ปรับมุมกล้อง โอ้โหเข้าทีละสองนัด อ๋อต้องยิงตัวแดงเข้าสิบห้า
จริง
มีจุดอ่อนนี่หว่า
ตาย <laughs> ได้ตายแน่
เออ ยังไม่ตายเว้ยเอาตาย
โอ้ย
โหโหดสัตว์มีคนชุบให้อัตโนมัติขอบคุณครับใครไม่รู้ เลเวลสิบ
โอเคกำลังไปพี่ บอกเลยพี่เดี๋ยวผมตามไป
อืมกูเลเวลสาม รับรองว่ามันต้องตื่นเต้นเร้าใจแน่นอน
<laughs> อ่อนเวลสิบนี่เนาะ
อืมตีตายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันติเดี๋ยวผมก็เข้าไปกดอันตินะ
ได้เลย
ปึ๊บ บึ้ม
ปรากฏว่าไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่ากูปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่าง
<laughs>
ลุกขึ้นอีหนู เรียบร้อยอู้ดูโหดกว่าเดิม ไปไหนแล้ววะ
บึ้ม ระวังนะพี่
เห็นแล้ว เกือบเข้าไปแล้ว โหท่ามันเท่เหี้ยๆเลยอ่ะ นี่มันซามูไรนี่หว่า แล้ววับอย่างไว โหสายบัตรไม่มีสิทธิ์ตกตัวเลย ไวสัตว์ ปรับเบิดนะ
โอเคตาย
ตายเฉยไอเวน ถ้าตายอย่างเท่ครับผมอีวาเกเลียนโคตรๆนี่นะภาพแบบ ภาพโลสุดๆนะยังสวยเลยอ่ะ
เออ ก็สวยจริงจนแบบนี่ก็ปรับแบบโลโลโลตั้งแต่ auto ที่มันให้ปรับตอนแรกอะ
อืม
ยังแบบ ไม่ได้ปรับอะไรลดลงเลยนะแบบเกมมันภาพมันสวยจริงอะยอม
ภาพสวยภาพสวย
สวยคือแบบต้นไม้อะไรเงี้ยมันแบบ สวยเลยอะ
คือต้นไม้อ่ะมันคือต้นไม้จริงๆอ่ะ
เออมันไม่ใช่แบบ กระจอกกระจอกต้นไม้แบบกระหลัวกระหลัวอะไรเงี้ย อ๋อหนูหนู monster มันจะอยู่เป็นกลุ่ม
ตอนนี้แม่งคึกคืนว่ะ
ไปฆ่า
พี่โจขออีกทีเปิดเปิดเอ็นอีกทีดิ
ตี
โอเค
โอเคโซนล่าง
เสาอะใกล้ๆเอ้ยไม่ใช่อ๋อโซนล่าง
คือผมอยู่โซนบนนะพี่โซนบนขวาซ้ายบนสุดเลยอะกำลังวิ่งไปอยู่
เฮียมากเอ้ยนี่ไงเจอไอ้ม้านี่ไงม้านี่ป่ะ
อ่า ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาไม่เป็นคล้ายๆหมาหมาสี่ขาแบบ อยู่ตัวตัวเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมันเป็นม้าอะพี่บวกอะพี่เข้าคนเดียวละ
พี่บวกบวกอะไรก็ได้พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวงั้นระหว่างนี้เดี๋ยวผมพี่ช่วยพี่วิ่งหาเลยแล้วกัน
เออ เวลาไอ้ตัวนี้พี่ก็บวกไว้อยู่คนเดียว
ไอ้กล่องที่มีอะไร
ล้มแล้ว
อะไรคุมอยู่นี่คือเรากล่องแดงนี่คืออะไรวะ
ผ่านแล้วไปเนี่ยมันบอกว่าอะไรเนี่ยผิดผิดอะไรเนี่ย
เออมัน
อ๋อยังนี่หว่า
ยังยัง คือของพี่พันธุ์เมื่อกี้พี่เอ่อมันจะมันจะมีลูกบอลเล็กๆอยู่อ่ะพี่พี่ต้องตีลูกบอลที่มันลอยๆอยู่รอบๆกล่องอ่ะพี่
อ๋อโอเคเข้าใจละ
นี่ไงกล่องเปิดแล้วเมื่อกี้อ๋อมันให้ตีกล่อง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ
เก็บย้ายโซนละ เออรู้จักทำโซนก็โอเคอยู่นะทำโซนเป็นโซนโซนไป
เขาเรียกว่าความรู้จาก Genshin Impact อะ ทำเป็นประเทศ ได้สักที กล่องแดงเอาดีวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะลงมาแล้ว
โดน
ทำไมโจมันทำเป็นภาพแบบมิกกี้เมาส์วะอ๋อนี่โหลดมาละ มานำเลยครับไปไหนไปด้วยช่วยสองบาท
เออ มา บิ๊กนำเลยบิ๊กนำเลย
บิ๊กนำเลย
เอา
เฮ้ยพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยให้พี่นำไปหาวันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเช็ค quest ก่อนนะอันนี้เป็น quest quest ประจำอาชีพอย่าลืมมารับกันด้วยนะ quest ตรงเนี้ย
ไหน
ไหนไหนอ๋อนี่ไงตรงนี้
มึงรีบไปไหนแล้วกูไม่เห็นมึงเดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่
แก่แล้วไอ้เหี้ยมึงอย่ามึงอย่าเร็วมากไอ้สัสเห็นใจกูหน่อย
เลี้ยวซ้ายครับ
แม่งหันข้อข้อข้อพ่อมาหาหลุดละ
แฮมเมอร์ รีเซ็ต
อันนี้คืออะไรครับบิ๊ก
นี่เป็นเป็น เอ็น พี ซี ประจำอาชีพครับถ้าเป็นไปได้มาทำกันด้วย
โอเค
สโต๊กเกอร์
ไม่ยังไม่ทำอะเล่นไปก่อน
อันนี้
อืม
ก็รับจะได้รับ quest ทำไปด้วยกันเลยไงพี่
เอาเหรอ
อืม
กังฟูอันไหนวะหมัดอะ
เอา
fighter
เอาอะไร เออ
อันนี้อันนี้หมัดพี่อันนี้หมัด
เนี่ย
ไหนหมัด
ตัวที่ผมนี่นี่นี่หมัดอยู่ตรงนี้
ไหนไหนอันนี้
ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้น่าจะพระมั้ง
เห็นละ fighter
ส่วนอันนี้เออเนี่ยี่พระอันนี้นักเวท
อ๋อน เราต้องรับกับไอ้นี่มาพี่เราสองคน
ใช่ใช่เรา fighter ทุกคน
เราหมัด เอ๊ะ
เฮ้ยมันมีบัตรดับกูแล้วว่ะไอ้เหี้ย
มันต่อยมัน
รับแล้วใช่ไหมวะ
ไปซื้อซื้อเลย
ทำไมวะไม่เห็นมีขึ้นเลย
อ๋อเราก็ต้องกด ต้องกดต้องกด active ด้วยใช่ไหม
ฮะใช่กดแอปเพกแอปเพกแท็กแท็กด้วย
เนี่ยกด
อ๋อนี่นี่กูยังรับไม่ได้เว้ยกูต้องไปทำ
กดรับด้วย
quest หลักก่อนเหรอ
ใช่ <laughs> พี่ต้องทำ quest หลักก่อน
น้ำตาจะไหล
โอเค ไปมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปช่วยทำหน่อยปะ
โอเคโอเค เอ่อ quest quest พี่อยู่ตรงไหนที่ มันจะมี mark ขึ้นอยู่อะ
เนี่ยมันให้เดินเป็นจุดสีขาวไปเรื่อยๆ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละตามไปเลยพี่
เนี่ยเนี่ย มา เนี่ยมาตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ ไป แม่
แม่ถ้าเกิดมันเป็นแฟนต้านะ
กูชอบตรงมันวิ่ง
จี๊ดเลยอ่ะ
เอ๋ย โอ้โหพี่ น้ำเป็นน้ำเลยนะ
อืม
ต้นไม้เป็นต้นไม้
สวยเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย เท่ๆเลยอะ แจ่มๆเลย ออกมาข้างนอกละ
อืมตามไปละ
ไม่แต่ถ้าถ้าเกิดมันออกมาข้างนอกมันจะกระตุกนิดนึงนะผมยอมมันจะแบบเหมือนแบบ
อ่ะมันย้ายมันย้ายแมปแล้วนะ
กระตุกตึ๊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 กนิดนึงแล้วก็ทีเนี้ยก็ลื่นละ
ของมึง
ไอ้สิต้องบอกว่าพี่พันธุ์เข้าเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ <laughs> เดินสวนกับผมเมื่อกี้นี่เลย
เอาเหรอ พี่ยืนอยู่พี่ยืนอยู่
โอเคกำลังวิ่งกลับไปพี่
โอ้โหภาพค้างเลยครับผม
มาเลย
เจอช็อตนี้เข้าไป ไม่ใช่อะไรนะเอฟเฟกต์แม่งเยอะ
ติดเลย
โอเค
ทำไมทำไมไม่ขึ้นชื่อพี่พันธุ์นะ
เรียบร้อย
ก็ในเมื่อวาร์ปมาอยู่ที่เดียวกันแล้ว
นั่นมันมันมันบั๊กกันที่ว่า นี่กูตามมึงอยู่ดีๆแล้วมึงพูดหายไปหมดเลย
ไม่ รอก่อนรอก่อน
หลง
มันมันโหลดโหลดโหลดไม่ทันไงต้องใจเย็นๆคือเราจะเห็นเพื่อนแบบวิ่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็วาร์ปปุ๊บหายไป ว่าเราโหลดตามไม่ทัน
แล้วคอมโบอย่างมันเลยนะ
พี่พันธุ์อยู่ map เดียวกับเราพี่พันธุ์อยู่ map เดียวกับเรานะแต่พี่พันธุ์เราไม่เห็น
ล่ะ
เราไม่เห็นพี่พันธุ์เออต้องบอกว่าเราไม่เห็นพี่พันธุ์
กูก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน แต่คนต่างไม่เห็นเลย
ใช่
งั้นไปงั้นไปตรงอีเวนต์จุด E ก็ได้ป่ะไปตรงจุดอีเวนต์จุด E
เดี๋ยวเขาทำมันนี้ก่อน
นี้ก็ได้นะตรงนี้ก็มอนมอนเยอะอยู่เนี่ย
มากจับไม่ทัน
ทำอะไรกัน มาแล้วมาแล้ว
เดินช้าไป
ทางเหนือเลยพี่โจตีตีบอสตีมอนอยู่ทางเหนือ
นะ
เฮ้ยไอ้สตาร์ทโคตรจัดโคตรจัดโคตรจัด
พี่กัน
โอ้
อยู่เลย
ไม่จริงกูโดดทัน เวลสามเปรี้ยวไปต่อยเวลสิบนะเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
เปรี้ยวแล้วก็บันนึงไงนะ แล้วแม่ตบหมัดหมัดต่อยกระดาบด้วยนะ
ได้เปรียบ แต่มันมันได้เปรียบที่มันเร็วเราชอบชอบ
เออมันคอมโบมันมาก ไม่ไหววะโหดจัด
เร็วมาก
ทำปืนนั่นแหละขออนุญาต
กูต้องไปส่ง quest ไหน มีเดิน quest อยู่ โอ้ค่ายตัวล่างเนี่ย เจอแล้วตัวอ้วน แต่ดาบดาบมันก็สนุกอยู่นะแต่มันช้า
ไม่ทันใจใช่ไหม
ใช่มันช้ากว่าจะยกมือฟันได้ หมัดแม่งตึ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 ง
อัดบวก
ต้องไปเจอดาบดาบต้องไปเจอดาบใหญ่แห่งโลกเก่าอ่ะ <laughs> มันมันไม่อย่างนี้อะมันมันเร็วนะ แต่ว่าเป็นคาร์ฮีโร่ก่อนคาพิเศษ
ดาบ ดาบคู่ใช่ไหมมีมีดาบคู่ไหม
มีมีมีพี่
มีใช่ป่ะเอาละกู
มี
อยากได้ดาบคู่
อ่อนแอแล้วก็เข้าไปบวกสิครับคุณ
มี monster อยู่ มีตัวใหญ่อยู่นู่น
ไม่ทันจริงๆเร็วมาก
เจ๋มันฟันนกกลางอากาศ เฮ้ยโอ้โห เค
บอกแล้วว่าโหด
monster แม่งโคตรโหดเฮีย
ไม่
สิบ
แม่ง
ทำไมกูไม่ออกมาวะโอ้โหดีเลยแหละ
ที
โหมันเล็งแล้วมันยิง
ดีเลยเนี่ย ไอ้ท่าที่ระวังให้ดีเลย จ่อยิง ยังไม่ตายอยู่โอ้โหอึดที่ผาย เดี๋ยวเข้าไปบิ๊กระวัง
ใช้หมวดนินจาแล้ว
หลบดีๆนะทุกคน
อืม
โอ้ยม้าควยแม่งอยู่แม่งมันทำงานเป็นทีมด้วยเว้ยดูดิ มันมีไอ้ม้าข้างหลังอะม้าแดงอะ เออ ต้องแบ่งกำลังไปจำกัดม้าว่ะพูดจริงไม่งั้นตายหมดอ่ะ กูไปบวชเองก็ได้มา ถ้ากูไม่ตายซะก่อนนะ
ผมไม่ใช่ว่าท้ายสองตัวนี้อยู่ใกล้กันแล้วมันจะขึ้นไปขี่ม้าหรอกนะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ no comment
เลิก เลิกเล่นเอาม้าตายพอดี ตายยังวะ
มีขึ้นไปขี่ม้าเลยเหรอ
ยังไม่ตายด้วย
คือแบบพอใกล้ตายแล้วอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยขี่ม้าเลยอะไรเงี้ย
แม่งรวมร่างกลายเป็นยูนิคอร์นเลยไอ้เหี้ย เกมจังไรเลย เล่นมีรวมร่าง เกือบ อย่างไว แต่ตัวนี้โหดจริงอะไรจริง อ้าวเสร็จกูไอเวน
มันเปลี่ยนเป็นหมัดดีกว่าอีเอ้ยมีดแม่งไม่ทัน
เออมันเยอะ
เออมีดแม่งไม่ทันกินเลยอะ
ตาย
หมัดนี่คือแบบรัวแบบ
เรียบร้อยตาย เย่ ตายโคตรเท่เขาบอก
พี่โจพี่โจไหนอะข้างล่างเหรอ
พี่มันมาให้มาไล่ฆ่า ฆ่าไอ้บอสตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อกำลังวิ่ง
ไททันเหรอ ไป
กำลังวิ่งไป
ใช่
ช่วยโจดีกว่าไปช่วยโจดีกว่าปะ
หาตอนนี้แป๊บ